อ้ายสิไปแล้วอ้ายเบื่อข่าวนี่หลาย เฮาเลิกกัน
โอ้ย บักฮาขัวมึงเอ้ย กูโสดก็ได้วะ
เป็นหยังละมึง เอา โอ้
เอา เป็นหยัง เป็นหยังหนังก็เป็นแนวนั้น
หัวทีม
โอ้ย ซ่ามันหยังไม่ต้องไปสนใจนี่โสดคือเฮานี่เห็นบ่โสดก็ดีสี่ไผก็ได้ค่ะเชิญ
ตี
โสด โสดแห้งเป็นตะยาน หน้ายิ้มๆนะแม่ อย่าซีเรียส
สายไหนสายไหนสายไหนที่ว่าเจ๋งเจ๋งสายไหนที่ว่าเก่งเก่งมาพบกันจักหน่อยอยู่สายอยู่สายผู้เบาที่ว่าเก่งเก่งมาพบกันแน่นักเลงสมผู้เบากี่เหล่า จักเป็กจักขวดจักแบนก็ว่ากันไป บ่ได้เก่งปานใด รินมา รินมา มือนี้อยากเมาตอนนี้ก็ไปก็ได้บ่ขยันผู้ใด ขอให้เป็นสายแข็งคนโสดจะทำอะไรก็ได้ บ่ได้งอผู้ใด บ่ได้เงินผู้ใดใดใดผู้ชายไม่เอาไหนยอมเป็นโสดตายไปดีกว่า ยอมให้มันขึ้นราดีกว่าให้ไม้เหี่ยวใส่ มักกี่คนก็เจ็บไอ้ก็รักพอได้ ย้อนว่าน้องเป็นสายผู้สาวสายแข็ง คนมักกันบ่ได้ฝืนกันไปก็มีแต่เจ็บงั้นจะโสดที่โลกอิจฉา ให้มาเฮาเล่น สายไหนสายไหน สายไหนที่ว่าเจ๋งเจ๋งสายไหนที่ว่าเก่งเก่งมาพบกันจักหน่อยอยู่ไส อยู่ไส อยู่ไสสายแข็งอยู่ไส ต้องการคนรู้ใจ ต้องการคนสายเปย์คนโสดจะทำอะไรก็ได้ บ่ได้งอผู้ใด บ่ได้เงินผู้ใดใดใดผู้ชายไม่เอาไหนยอมเป็นโสดตายไปดีกว่า ยอมให้มันขึ้นราดีกว่าให้ไม้เหี่ยวใส่ มักกี่คนก็เจ็บไอ้ก็รักพอได้ ย้อนว่าน้องเป็นสายผู้สาวสายแข็ง คนมักกันบ่ได้ฝืนกันไปก็มีแต่เจ็บงั้นจะโสดที่โลกอิจฉา ให้มาเฮาเล่น ผู้ชายไม่เอาไหนยอมเป็นโสดตายไปดีกว่า ยอมให้มันขึ้นราดีกว่าให้ไม้เหี่ยวใส่ มักกี่คนก็เจ็บไอ้ก็รักพอได้ ย้อนว่าน้องเป็นสายผู้สาวสายแข็ง คนมักกันบ่ได้ฝืนกันไปก็มีแต่เจ็บงั้นจะโสดให้โลกอิจฉา ให้มาเฮาเล่น
อิจฉาเขาจับมือกันอิจฉาเขาหอมแก้มกันแต่ทำไมตัวฉันนั้นยังโสด
สายไหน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 
อิจฉาเขายืนกอดกันอิจฉาเขาหอมแก้มกันแต่ทำไมตัวฉันยังคงโสด
สายไหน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  โส
โสด
โสดก็ดี สีไผก็ได้ โอ้ย
สายไหนสายไหน สายไหนที่ว่าเจ๋งเจ๋งสายไหนที่ว่าเก่งเก่งมาพบกันจัก